สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ สวัสดีคนดูทุกคนเลยค่ะ อันนี้พี่กำลังงอมแงมติดงอมแงมกับ map นี้เลยนะคะ Craft Food ค่ะ <laughs> ใน Roblox ของเราเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพี่กำลังมาทำอาหารทำเบเกอรี่ทำเค้กนะคะได้คือพี่ชอบตรงที่แบบเขาน่ารักแล้วมันสนุกเราสามารถเอาอะไรต่างๆเนี่ยมา craft เป็นอาหารได้คือพี่ชอบนะน้องๆ ได้เล่นกันหรือยังสนุกมากเลยนะไอ้ตรงภาพข้างหลังค่ะ คืออาหารที่เราทำการ craft แล้วนะคะข้างๆก็จะเป็นเพื่อนน่าจะมาใหม่นะคะน้องๆดูสิของเขาก็จะมีไม่เยอะเริ่มต้นเหมือนพี่ไปพี่เริ่มต้นก็แบบนี้แหละเมื่อวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเล่นไป2-3วันนะคะ เล่นไปเล่นมาคือมันสนุกเนาะน้องๆเนี่ยพี่กำลังติดงอมแงมในการทำอาหารตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้ คือแบบเขาน่ารักมากมีหมุนสุ่มดูผลไม้ที่หายากนะคะ เมื่อวานพี่ก็ได้ไปแล้วนะคะไอตัว 10% เขาเรียกว่าอะไรอะบลูเบอรี่เหรอ โอเค นี่คืออาหารที่พี่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่คือเจ้าบลูเบอรี่ของพี่ที่พี่ได้มา1ลูกเมื่อวาน นี่อาหารที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ เก็บเก็บเก็บเลย นี่พี่ก็สะสมตังค์ได้เยอะแล้วนะคะน้องๆ เนี่ยไอตัวที่มี skin สีฟ้าสีม่วงสีชมพูเงี้ย มันจะเพิ่มราคานะคะ ให้ตัวอาหารด้วย แล้วก็จะมีเป็นพวกอาหารที่มันมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะเพิ่มอาหารได้เหมือนกัน นี่คือมันน่ากินน่ารักมากดูสิเขาทำแบบ โอ้โหน่ากินมากนะคะเปิดร้านอาหารน่าจะทำเป็นโต๊ะเนาะโอ้พี่ชอบแบบนี้แหละค่ะทำอาหารพวกร้านขายของขายอาหารเนี่ยพี่ก็ชอบเล่นนะคะน้องๆมันสนุกมันเพลินดี มันไม่ทำให้เราหัวร้อนนะน้องๆมันไปเรื่อยๆอะพี่รู้สึกว่าพี่ติดงอมแงมแล้วตอนนี้ นี่ก็คือเราจะมาคราฟอาหารใหม่ๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยเรามาผสมเราอยากได้เป็นแบบไหนเราก็ผสมผสมไปเงี้ยค่ะ อันนี้พี่ทำไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นนิวนะ ถ้าเรายังไม่ทำมันจะขึ้นนิวนะคะน้องๆ อันนี้มันก็จะทำเป็นอาหารแต่ว่าเราก็ต้องมาอันนี้ออกว่าเราเนี่ยต้องผสมเอาอย่างเงี้ย นี่ทำไปแล้ว อันนี้ทำไปแล้ว ใส่อะไรอีกบ้าง ทำไปหมดแล้ว เราต้องไปซื้ออันใหม่แล้วแหละน้องๆ นี่จะมีสูตรมีคู่มืออะไรเงี้ย ถ้าเราทำมันจะเป็นรูปสวยๆแบบนี้ แต่ถ้าเรายังไม่ทำมันจะเป็นแบบเงาๆแบบนี้ ซุปมะเขือเทศเหรอ โอเคซุปมะเขือเทศพี่ยังไม่มีใช่ไหมพี่ก็จะมาลองดูดิ ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ซุปมะเขือเทศ ซุปมันต้องไม่ใส่น้ำตาลเป้าอันนี้เฟรนช์ฟรายนะคะ ซุปก็ต้องใส่อะไรบ้าง มันจะมีอยู่นะมีสูตรเขาอยู่แล้วก็มาเลื่อนดูไอ้ตรงนี้นี่ตัวนี้มีซุป โอเค เอ้า อ๋อซุปมะเขือเทศครีมอันนี้ซุปมะเขือเทศ เรามาลอกดูดิ โอเค ลองใส่เป็นแครอทเพิ่มเข้าไปนะคะ เจ้าตัวนี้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  อ๋อไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ มีอะไรเพิ่ม มันไม่ใช่ มีผักไหม ว้าวนี่คืออันใหม่โอเค อะไรก็ได้นะคะเราจับคู่กันไปมันจะขึ้นว่า new ก็คือใหม่ ให้เรา มา เก็บ ตังอีกหนึ่งรอบนะคะเก็บไปเรื่อยเก็บทั้งวัน เราจะไปดูที่เขาขายกันเนาะ นี่มีอะไรขายบ้างนะคะตอนนี้พี่มีอยู่300 ล้านแล้ว โอ้โหตัวนี้ยังไม่มี500ไม่ถึง ไอ้ตัวนี้ยังไม่มีขอซื้อไอ้นี้ไปก่อนนะคะน้องๆซื้อไปสะสมไว้ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปเก็บตังค์มาซื้อใหม่สต็อกบางทีเราก็ต้องการเขาผสมผสมกันไปให้มัน ครบนะคะน้องๆเพลินๆแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อย ไม่รู้ว่ามีใครจะชอบแบบพี่ไหมแต่พี่ชอบเล่นแบบนี้สนุกดี ทำอาหารทำหมูกระทะเปิดร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยพี่ก็เล่นมาหมดแล้วนะน้องๆไม่ว่าจะเป็นผจญภัยหรือว่าเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยพี่ก็คือเล่นได้หมดค่ะ อะไรอีกเหรอมีรางวัลให้เราไหม ไม่รู้เมื่อคืนพี่รับไปแล้วอะเนาะเมื่อคืนรับไปแล้ว นี่หัวใจ เจ้าหัวใจตัวนี้ น่ารักน่ารักอย่างนี้เอ้ยพี่ลืมวางนี่โอ้ยลืมวางสนิทเลยค่ะเนาะทำมาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเฉยเลย นี่ ตัวนี้แพงแน่นอนว้าว41อ๋อพี่เพิ่งได้เยอะนะเนี่ยเพราะว่าเยอะสุดของพี่ก็คือ 22K อันนี้ 41K thank you มากเลยค่ะ นี่เจ้าตัววางของของเราตรงนี้วาง นี่เขาไอ้นี่เมนูใหม่ เมนูใหม่แล้วก็แพงด้วยนะคะน้องๆนี่วางไปเยอะๆเลย พี่รู้สึกว่าพี่ อันไหนที่มันไม่ได้ราคาเราก็คือเก็บนะคะ นี่พวกนี้ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ ผสมปนเปกันไปนะคะน้องๆมาเรามาสุ่มดูว่าเรายังไม่ทำอะไร เมนูใหม่ๆบ้างนะคะพี่รู้สึกว่ามันจะเยอะอยู่นะ เพราะพี่ว่า นี่ไงใหม่เยอะมากแหละ เพราะว่ามันผสมคราฟไปได้หลากหลายนะคะน้องๆ นี่ อาจจะคู่อะไรใส่ ไปได้หมดเลย ถ้ามันไม่โอเคเราก็คือหยิบออกทีละเอ้ยหยิบออกไปทีละอย่าง อันนี้จะเป็นพวกเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะ เอ้า ค้างอะไรอีกแล้ว อุ้ยเฮ้ยขนมปังอันนี้ของพี่ โอ้ได้เป็นหัวใจน้อง ถ้าได้หัวใจเราก็ต้องเป็นแบบไอ้สูตรธรรมดาเราก็ต้องทำเพิ่มนะ เดี๋ยวขอดู เอ้ยโอ้เน็ตหลุด เดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนะคะ เน็ตเป็นแบบนี้ตลอดเลย เมื่อคืนพี่เล่น 99 วันอยู่ดีๆนะคะ พี่กำลังจะไปช่วยเด็กคนที่4พี่ก็เน็ตหลุดเสียใจมาก เป็นอะไรไม่รู้นะคะน้องๆ เดี๋ยวขอเข้าใหม่ เมื่อคืนเสียดายมาก กำลังเล่นสนุกแล้วนะมันจะเน็ตหลุดแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราจะไปค้าไปตัวขนมปังใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นหัวใจมันจะไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าคาบอะไรไปนะเมื่อกี้อะ เอ้ยได้นี่เราต้องดูเราดูได้เดี๋ยวขอดูก่อน นม โอเค จะเป็นนมกับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นนมปังใช่ปะ ถ้าตัวนี้เราได้แล้ว อันนี้อ้าว อันนี้อ้าวได้ไปแล้ว เมื่อกี้มีอะไรบ้างเนาะ นี่ไง ทำใหม่ เราได้หัวใจเราก็ต้องทำใหม่ นี่นะคะ เอาหัวใจวางกับเพื่อนเขานะคะดวงนี้เลย ทำไมมันขึ้นจุดคืออะไรอะ ถ้าน้องๆชอบนะคะ กดติดตามให้พี่หน่อยนะ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกัน นะคะ พี่จะเล่น อยากให้พี่เล่นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาชวนกันได้เลยนะคะ ว่าแมปไหนสนุกสนุกอะไรยังไงมาแชร์ให้พี่คุยกันได้นะคะ น้องๆที่น่ารักทุกคน ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เห็นน้องๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์สร้างสรรค์แล้วก็ไปในทางที่ดีนะคะ น้องๆไม่พูดคำหยาบกันเนาะ บางคนเขาอาจจะเล่นไม่เก่งอย่างนี้ไง เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอยู่แล้วเล่นให้มันสนุกสนุกนะคะน้องๆอย่าว่ากันนะ มีหลากหลายเกมนะคะ ชีวิตคนเราต้องเล่นให้สนุกนะคะ น้องๆอย่าไปซีเรียสเยอะ นี่ มาดูซิว่าผสมอ่ะ อุ๊ย นี่ไง ได้อีกแล้วเห็นไหม อุ๊ย จะได้เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องผสมอีกเยอะๆ เมื่อกี้เป็นอันไหนบ้างไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มีนมไหม มีไข่ไหม มีเนื้อ มีอะไรอีก นี่ โอ้โห อันนี้เราทำไปแล้วเนาะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ไง ไม่ค่ะน้องๆ เนี่ย กดมั่วไป <laughs> กดมั่ว กดสุ่มไปอย่างนี้เลย นี่เก็บตังค์เพิ่ม เก็บตังค์เพิ่มนะคะ นี่อาหารของเราเริ่มเยอะแล้วนะคะน้องๆ สะสมไปเรื่อยๆ เก็บตังค์ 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 นี่ เพื่อนมาใหม่ ก็เล่น อุ๊ย ไอตัวนั้นมาใหม่ อุ๊ย เยอะกว่าเราอีก โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของมาไว้ทำกับข้าวก่อนนะคะน้องๆ พี่มีอยู่400ใช่ไหม อ๋อ ไม่มีมา โอเค เอาตัวนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามะนาวเรายังไม่ครบ เนื้อก็น่าจะไม่ครบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภาพที่อยู่ข้างหลังของเรานั้น ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าพี่มัวแต่ผสมใหม่ๆอะไรไปหมดเลย มั่วไปหมดเลย ไม่ได้ดูตามภาพตามอะไรนะคะน้องๆ คืออะไรใหม่ก็คือเอาหมดเลย <laughs> มันสนุกอ่ะ นี่ ไปดูที่ครัวของเรา อันนี้ได้แล้ว อ๋อ ไม่คิดว่ามันจะเป็นสีนะตัวเนี้ย อุ๊ย อะไรนี่ ของเรามีอะไรบ้างที่เรายังไม่ครบนะคะ น่าจะเป็นมะเขือเทศหรือเปล่า โดนัทมะเขือเทศเหรอ นี่ตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ไง โดนัทมะเขือเทศเรายังไม่ครบ โดนัทเหรอ เดี๋ยวเราดูสูตรอันอื่นที่ทำก่อน โดนัทใช่ไหมคะ โดนัท อ้าว พี่ทำไปอีกแล้วนะ โดนัทอะ โดนัทอันไหนนะ นี่ไง โดนัทก็ไข่กับไอ้ตัวนี้เนาะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ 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 แล้วก็เป็นมะเขือเทศ นี่ มันคล้ายๆกันค่ะ ว้าว เสร็จแล้ว โอ้โห ลูกอมแครอทนะคะ มาใหม่ วางตรงไหนดี อุ้ย ดูเขาทำสิ มันน่ารัก น่ากินมาก เอาวางตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ค่ะ ลูกอมราคาดีเลย อันนี้มันไม่มีหัวใจเหรอ มันเป็นรูปสีเขียว นี่ ได้ราคาเหมือนกันนะคะ ขอบคุณขอบใจนะคะน้องๆทุกคนที่กดติดตามนะคะ มีน้ำใจน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอให้สอบได้ที่1ขอให้มีแฟนน่ารักน่ารักนะคะ ขอให้สมหวังทุกอย่างทุกประการนะคะน้องๆค่ะ <laughs> ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่นะน้องๆ นี่เก็บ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 หาตังหาตัง เราจะมาดูสูตรอีกที่ พี่ไม่ได้ดูนะพี่เล่นอย่างเดียวเมื่อวานเนี่ยขนมปังผักใช่ไหม อันนี้ซุปครีม โอเค เพราะเราก็ทำอย่างอื่นไปแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้พี่ทำไปแล้ว อันนี้ทำไปแล้ว เราดูอันอื่นก่อน ที่มันง่ายๆ คุกกี้ผัก แต่แล้ว ซุปผัก และไข่เหรอ ถ้าซุปผักกับไข่ใช่ไหม ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ซุปผักกับไข่ แล้วก็มีอะไรอีก เขือเทศด้วยไหม ไม่มี อันนี้ โอ้ my god นี่เลยค่ะ ใหม่ ต่อไป เราทำไปแล้ว อันนี้อะไร มันฝรั่งและมะเขือเทศอบชีสใช่ไหมล่ะ มันฝรั่งกับมะเขือเทศ อบชีสเหรอ ชีสมันคืออะไรอ่ะ นี่ไง เมนูใหม่ โอเคนะคะ ต่อไปอะไรเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าเราก็คิดไม่ออกเนาะ อ๋อ อันนี้ยังไม่มีเหรอ พี่ทำไปแล้วนี่ มะเขือเทศอีกแล้วนะคะน้องๆ กับอะไรอ่ะ มะเขือเทศกับอะไร มะเขือ อันนี้ทำแล้ว อันนี้ขนมปังใช่ปะ ทำไมเรามันไม่ขึ้นว่าให้เราไอ้นี่ขนมปังเลยอะ ขนมปังเหรอ เอ้ย มันต้องมีนี่ไหม ขนมปัง อันนี้เราทำไปแล้วมันน่าจะ ในสูตรเขามันบอกนี่นา 4อย่างมีไข่มีนม มีไข่มีนม มันฝรั่ง นี่ ลองดู เก็บเลยจ้าอาหารใหม่ๆของเรา ว้าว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  นี่ใหม่หมดเลยน้องๆ เราจะไปวางกันนะคะ ตรงนี้เลย นี่ ขนมปัง โอ้ยเดี๋ยวขนมปังมีสีไว้เพื่อนเขาเอ้ยเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ เอาคืนมาก่อนนะจ๊ะ นี่ เอาอีก ไปกดโดนเลยนะน้อง นี่ เจ้าตัวนี้มาจากไหนอ่ะ กดไปโดนเขาออกมาจากไหนไม่รู้ตรงนู้น นี่นะคะวางที่เดิม โดนัท นี่ แล้วก็ขนมปัง นี่ น่ารัก อันนี้อาหารไข่ดาว ก็อุ้ยถึงร้านเลย คือแบบนี้ เริ่มไอ้นี่แหละ เริ่มได้ตังค์เยอะแล้วเนาะ เก็บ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 ค่ะ เนี่ยมันสนุกมันเพลินดีนะคะน้องๆ ชอบก็ไปเล่นได้เลยนะดูดิ เล่นแป๊บเดียวเนี่ย เราทำไปเลยไหนใหม่ๆ นิวๆ นี่ดูเพื่อนชี่เขาน่าจะขายไปแล้วนะคะ เราสามารถเก็บที่เราทำได้ไปขายได้นะน้อง นี่ถ้าเรากลัวมันเต็มเกินไป นี่ค่ะ เก็บเลย มันจะได้ครบไอ้คอลเลคชันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะค่อย เอาไอ้ที่มันถูกๆไปขายนะ น้องๆชอบก็ไปเล่นกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณขอบใจน้องๆทุกคนที่น่ารักที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะน้องๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน map อื่นๆนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เล่นได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ